AOI Handmade Channel ถักสายคล้องแมสรูปโดราเอม่อน สายคล้องแมสแบบที่ 4 อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถักสายคล้องแมสรูปโดราเอมอนกันนะคะ โดราเอมอนก็จะประมาณนี้นะคะ ไปดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ก็จะมีเข็มถักนะคะ ขนาด 1.6 มิลนะคะ เบอร์ 1 นะคะ กรรไกรตัดไหมนะคะ เข็มเก็บไหม ลูกกระตา แล้วก็จะมีก้ามปูนะคะ ไหมก็จะมีสีขาวนะคะ อันนี้เราจะเอาไว้ทำสายนะคะ แล้วก็จะทำรูปหน้ากับลูกกระตาด้านในของโดราเอมอนนะคะ สีฟ้านะคะ เขาเรียกสีฟ้าเคอร์ทอยนะคะ อันนี้เราก็จะเอาไว้ทำรูปหน้าด้านนอกของโดราเอมอนนะคะ สีดำนะคะ เราก็จะเอาไว้ตกแต่งตรงหนวดตรงปากเขานะคะ สีแดงเราก็จะใช้ไม่เยอะนะคะ เราก็จะตกแต่งจมูกแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มถักกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มถักสายคล้องแมสแบบที่ 4 กันเลยนะคะ ใส่ก้ามปูเข้าไปค่ะ บิดไหมค่ะ แทงเข็มเข้าไปค่ะ ล็อกไหมค่ะ ก็ดึงนะคะ โซ่2ค่ะ 1 2 พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ จิ้มลงไปในโซ่ที่1นะคะ เกี่ยวไหมค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ จิ้มลงไปในรูเดิมค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมค่ะ รวบหมด เกี่ยวไหม ปิดได้เม็ดที่1นะคะ โซ่2ค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ จิ้มลงไปตรงนี้นะคะ พันหัวเข็มอีก1ครั้งค่ะ จิ้มลงไปในรูเดิมนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมค่ะ รวบหมด ปิดงานเม็ดที่2โซ่2ค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ จิ้มลงไป ครั้งที่2พันหัวเข็มค่ะ จิ้มลงไปตรงรูเดิมนะคะ เกี่ยวไหม เกี่ยวไหมอีกครั้งหนึ่งค่ะ รวบหมด ปิดงานเม็ดที่3อันนี้จะเป็นสายคล้องแมสแบบที่4นะคะ แบบที่1ก็จะเป็นรูปคิตตี้นะคะ แบบที่2ก็จะเป็นรูปหมี แบบที่3ก็จะเป็นรูปกบเคโระนะคะ อันนี้รูปแบบที่4นะคะ ก็จะเป็นรูปโดราเอมอนนะคะ เราจะทำอย่างนี้เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ทำจนจบชิ้นงานให้ได้ความยาวตามขนาดที่เราต้องการนะคะ 2 พันหัวเข็ม1ครั้ง และจิ้มเข้าไป พันหัวเข็มอีก1ครั้ง แล้วก็จิ้มเข้าไป เกี่ยวไหมรวบหมด แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดงาน โซ่2 พันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มเข้าไป ครั้งที่2 พันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มเข้าไปเกี่ยวไหมออกมา เกี่ยวไหมอีกครั้งหนึ่งรวบหมด แล้วก็ปิดงาน โซ่2 พันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มเข้าไป พันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มเข้าไปตรงรูเดิม เกี่ยวไหมรวบหมด ปิดงาน แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานประมาณนี้ เป็นลายสายคล้องแมสแบบที่4ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆลองหัดทำดูนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ พอจบชิ้นงานแล้วนะคะ อันนี้คือเราได้ความยาวขนาด 60 เซนติเมตรแล้วนะคะ เราก็จะได้ลายประมาณนี้นะคะ พอจบชิ้นงานแล้วนะคะ ใส่ก้ามปูนะคะ ล็อกไหมแล้วก็ตัดได้เลยค่ะ ส่วนก้ามปูหัวท้ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เข็มนะคะ ช่วยเก็บชิ้นงานนะคะ เข้าไป พอเก็บชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ สายเขาก็จะเป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสายแบบที่ 4 นะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มถักหน้าโดราเอมอนนะคะ เราจะมาเริ่มถักหน้าโดราเอมอนกันนะคะ บิดไหมเป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะ สอดเข็มเข้าไปเกี่ยวไหมออกมา โซ่3ค่ะ 1 2 3 พันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ จิ้มเข้าไปในวงกลม เกี่ยวไหมออกมา เกี่ยวไหมปลดทีละ2 แบบนี้นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวไหมออกมาปลดทีละ2พันหัวเข็ม1ครั้ง เกี่ยวไหมออกมา ปลดทีละ2เราจะทำทั้งหมดนะคะ15หลักนะคะ รวมโซ่ที่เราขึ้นไว้ด้วยนะคะ อันนี้หลักที่6หลักที่7หลักที่8หลักที่9หลักที่10หลักที่11หลักที่12หลักที่13หลักที่14หลักที่15พอครบ15หลักปุ๊บนะคะ เราก็จะดึงปิดรูตรงนี้นะคะ ปิดรูให้สนิทเลยนะคะ ดึงให้แน่นๆ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาจบงานที่โซ่3ที่เราขึ้นไว้เมื่อกี้นะคะ แถวที่1นะคะ ชิ้นงานก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะคะ ตรงรูเราปิดให้แน่นๆเลยนะคะ ไม่ให้เห็นรู แบบนี้เลยนะคะ เราจะขึ้นแถวที่2นะคะ ด้วยโซ่3นะคะ 1 2 3 แถวที่2นะคะ เราจะถักลงไปเพื่อขยายงาน 1ช่องเราจะถัก2หลักนะคะ ช่องที่1 2หลัก ช่องที่15นะคะ เราก็จะถักลงไปแค่หลักเดียวนะคะ แล้วก็ถักลงไปในหลักเดียวที่เรา ขึ้นโซ่นะคะ เราก็มารวมกับอีกโซ่3นะคะ ก็จะได้2หลักพอดี แถวที่2นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด30หลักนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แถวที่2เราจะขึ้นแถวที่3ด้วยโซ่3นะคะ แถวที่3นะคะ ช่องถัดไปนะคะ เราจะถักเดี่ยวๆนะคะ1หลัก ช่องที่2เราจะถัก2หลักนะคะ ช่องถัดไปเราก็จะถัก1หลัก อีกช่องหนึ่งเราก็จะถัก2หลัก สลับกันแบบนี้นะคะ เพื่อขยายงานนะคะ 2หลัก มันก็จะได้พอดีเลยนะคะ แถวที่3เราจะได้ทั้งหมด45หลัก เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าโดราเอมอน ล็อกใหม่แล้วก็ตัดได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าโดราเอมอน เราก็จะมาเริ่มถักหน้าโดราเอมอนด้านในกันนะคะ เริ่มจากการบีบไหมแบบนี้นะคะ สอดเข็มเข้าไปเกี่ยวไหมออกมานะคะ โต้3นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งจิ้มเข้าไปเกี่ยวไหมออกมา ปลดทีละ2ค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งจิ้มเข้าไปเกี่ยวไหมออกมาปลดทีละ2พันหัวเข็ม1ครั้งจิ้มเข้าไปเกี่ยวไหมออกมาปลดทีละ2เราจะทำอย่างนี้ทั้งหมด15หลักรวมโซ่ที่เราขึ้นไว้ด้วยนะคะ หลักที่4อันนี้หลักที่5นะคะ หลักที่6หลักที่7หลักที่8หลักที่9หลักที่10หลักที่11หลักที่12หลักที่13หลักที่14หลักที่15พอได้ครบ15หลักนะคะ เราก็จะดึงปิดรูเหมือนเดิมค่ะ ดึงให้แน่นๆนะคะ ปิดให้สนิทเลย แล้วเราก็จะมาจบงานตรงโซ่3ที่เราขึ้นไว้เมื่อกี้นะคะ แถวที่1เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะขึ้นแถวที่2ด้วยโซ่3นะคะ 1 2 3 แถวที่2นะคะ เราก็จะถักลงไป1ช่อง2หลักนะคะ เพื่อจะขยายงานนะคะ จะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันกับหน้าสีฟ้านะคะ ช่องที่1 2หลัก ช่องที่2 2หลัก ช่องที่3พอหลักที่15นะคะ เราก็จะถักลงไปในช่องเดียวกันกับที่เราขึ้นโซ่เมื่อกี้นะคะ แล้วก็จบงาน ล็อกไหมแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ หน้าด้านในนะคะ เราก็จะทำแค่2แถวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็จะมาเริ่มทำตาของโดราเอมอนนะคะ ตา2ดวงนี้นะคะ เริ่มถักกันเลยค่ะ เริ่มจากการบิดไหมเหมือนเดิมนะคะ สอดเข็มเข้าไปเกี่ยวไหมออกมานะคะ แล้วก็โซ่3นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งจิ้มเข้าไปเกี่ยวไหมออกมา ปลดทีละ2นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งจิ้มเข้าไปเกี่ยวไหมออกมา ปลดทีละ2พันหัวเข็ม1ครั้งจิ้มเข้าไปเกี่ยวไหมออกมา ปลดทีละ2เราจะทำอย่างนี้ทั้งหมด10หลักรวมโซ่ที่เราขึ้นไว้นะคะ หลักที่5หลักที่6หลักที่7หลักที่8หลักที่9หลักที่10ครบ10หลักนะคะ ดึงเหมือนเดิมค่ะ พอดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะจบงานด้วยโซ่3ที่เราขึ้นไว้เมื่อกี้นะคะ ล็อกไหม ตัดไหมได้เลยค่ะ เราก็จะได้ลูกกระตาของโดราเอมอนแล้วนะคะ เดี๋ยวส่วนไหมที่โผล่ออกมาแบบนี้เราก็จะใช้เข็มเก็บงานนะคะ ช่วยเก็บนะคะ พอเก็บไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาปักตรงจมูกนะคะ ตรงหนวดตรงปากนะคะ เราจะใช้การปักเอานะคะ ก็จะเริ่มจากจุดกึ่งกลางแบบนี้นะ เราก็จะมาทำหนวดอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาประกอบชิ้นงานกันนะคะ ติดชิ้นงานนะคะ ได้แล้วค่ะ ติดลูกตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาติดหน้านะคะ หน้าเราก็จะติด ริมๆนะคะ ก็จะติดประมาณนี้นะคะ ติดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาติดตาสองข้างนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โดราเอมอน ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบชิ้นงานติดกับสายคล้องแมสกันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาประกอบชิ้นงานติดกับสายคล้องแมสกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะห่างออกมาจาก ก้ามปูนะคะ ประมาณ2นิ้วนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ ติดไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ สายคล้องแมสรูปโดราเอมอนนะคะ เป็นสายคล้องแมสแบบที่ 4 นะคะ แบบที่ 1 ก็จะเป็นรูปคิตตี้นะคะ แบบที่ 2 ก็จะเป็นรูปหมีนะคะ แบบที่ 3 ก็จะเป็นรูปกบเคโระนะคะ แบบที่ 4 ก็จะเป็นโดราเอมอนของเรานี่เอง เพื่อนคนไหนชอบนะคะ ถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ อย่ากดถูกใจอย่างเดียวนะคะ ฝากกดติดตามให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำผลงานใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็ได้ทำตามกันนะคะ วันนี้ช่อง AOI Handmade Channel นะคะ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย